เป็นไปได้เป็นไปได้ดีขึ้นเรื่อย
อ่ะ พี่คืนนี้ดีกว่า แมนยู นิวคาสเซิล นิวคาสเซิล ไม่น่ารอดอ่ะ
ๆต้องเอาแล้วแมนยูต้องเอาแล้ว อย่าปราณีอย่า
ไม่ไม่ได้เล่น
เออ
ปราณี
สำหรับผมสำหรับผมคู่นี้ผมมองว่า อ่าโอเคแน่นอนหลายคนบอกว่าแมนยูอาจจะได้สามคะแนนก็จริงแต่ว่า
เฮ้ย
เอ่อก็ก็ยังมองยังมองว่า
อืม
เอ็ดดี้ฮาวคงจะเริ่มเริ่มตบกระบาลตัวเองแล้วมึงรู้สึกตัวได้มั่งเถอะวะ ไอการเสียห้า
ถ้าถ้าเล่นเปิด
อืม
เสียสี่ห้าประตูเนี่ย
ก็น่าจะเสียชีวิตนะ
มันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องดีหรอก แล้วโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย เล่นแบบรู้ตัวเองแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าคู่ต่อสู้เนี่ยกว่าจะได้สัก
แต้มมันก็เยอะเนาะ
สามคะแนนอย่างเงี้ยหรือได้แต้มอย่างเงี้ยมึงแทบเลือดตาแทบกระเด็นคิดอย่างนั้นก่อน
อืม
อย่าคิดว่าจะต้องมา
ครับ
อืม
ต้องโอ้โหเปิดเกมลุกทำอะไรไม่ต้อง ทิ้งไว้เถอะทิ้งไอ้แม็กซิแมงทำไมต้องเอามาสำรองเอาทิ้งไว้แค่นั้นแหละทีเด็ดมันมีอยู่เนี่ย
อืม
เพราะ
อืม
ฉะนั้นอย่าจัดตัวแบบประหยัด
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็จริงๆก่อนก่อนที่จะจะจะหมดคำสัมภาษณ์ผมเนี่ยผมว่า
วันนี้ผมมองว่านิวคาสเซิลอาจจะประมาทลิเวอร์พูลได้เออประมาทแมนยูก็ได้นะครับเพราะว่าดูแล้วแมนยูไม่ใช่ทีมใหญ่
อืม อืม
อาจจะเปิดเกม
อ๋อ <laughs>
อืม
เดี๋ยวมาถึงแรกอีก
มีอายุ
แรกอีกแล้ว
ลืมตัว
เออ
ลืมตัวเขาบอกว่าได้ใจ
นะครับ
ลืมตัวแรกใช่ไหม
มันมันสนุกไงมัน
ใช่
อ๋อ
สนุก
แรกอีกแล้ว
สุดท้ายสุดท้ายเขาขอฝากขอฝากนิดนึงครับก็ให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยเนาะ
โอ้ใช่
ในในนัดที่จะเจอจะเจอกับ
อ่าใช่เราได้ไปสองเกม
อินโดนีเซียใน
อินโดนีเซีย
ในอีกกี่วันอ่ะอีก
ยี่สิบเก้าวันที่หนึ่ง
อีก
ยี่สิบเก้า
วันที่หนึ่งวันที่เก้าที่หนึ่งเนาะ
อ่า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ก็
หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ อืม
ครับ ครับ ก็อาจจะไม่ใช่งานที่เราง่ายนักแต่ว่าสุดท้ายในความเชื่อมั่นของของเราที่เป็นคนไทย
โอ้
ยังเชื่อมั่นว่าเราจะได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
อืม เอาง่ายนะวันที่ยี่สิบเก้าสองศูนย์นะยี่สิบเก้าสองศูนย์เนี่ยวันที่หนึ่งเปิดเบียร์รอเลยฉลองปี
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ครับ ครับ
นี่
ใหม่
แน่นอน
อ๋อ
เออ
เออๆ
ต้องอย่างนั้นนะ
ๆ ๆ
โอเค
อย่าทำให้ถือว่า คนไทย เอ่อต้องมาเกรงในช่วงปีใหม่ปีใหม่นี่เฉลิมฉลองแล้ว
วันที่หนึ่งวันอะไรอ่ะวันที่หนึ่งวันอะไรครับวันที่หนึ่งวันอะไร
วันที่ หนึ่ง วันเสาร์อะพี่
นะเฉลิมฉลอง ใช่ครับวันที่หนึ่ง
วันเสาร์เหรอ
นะวันหยุด
วันเสาร์ไง
นะปีใหม่ก็เฉลิมฉลองแล้ว
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยววันเสาร์เราก็ไปนั่งดูบอลกัน
ไปฉลองแชมป์ที่โมโจ้ไง
อ่าจบเอาเอาแบบนั้นนะเอาแบบนั้นนะอ่าโอ
อืม
อ่าต้อง
เค
เออ
ฉลองต้องฉลองอ่าเป็นของขวัญให้แฟนบอลชาวไทยแล้วก็คนไทย
แล้วก็ ใช่แล้วเราก็จะไลฟ์เมื่อไหร่ก็ช่างไม่เป็นไรเราได้แบบตามอารมณ์แล้ว
ทั้งประเทศ อ่าใช่เอานี่ก่อน
จบอ่า
นะครับความสุข
เออ
ไม่ ๆ มาตรฐานเราเนี่ยนะครับ คุณ คุณ คุณผู้ฟังครับ ก็ทุกวันจันทร์อะมาแน่ ๆ แต่ถ้ามี special อะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เตี้ยจัดการให้นะครับ ถ้ามี special เดี๋ยวจัด
ครับผมครับได้ครับได้ครับ
<laughs> นะครับ
นะครับ นะครับ นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณนะครับ ทุกข้อความที่ส่งเข้ามาเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ ฝาก
ครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับ กด เอ่อ ช่วยกระจายข่าวกันสักนิดนึงด้วยนะครับ <chuckles> จะได้แบบว่า
อ่า ไม่ดีไม่ชอบยังไงสามารถติเตียนได้ตลอดนะครับ
อ๋อติเตียนมาได้นะครับมีคำถาม
ครับ
ครับ
มีฝากส่งข้อความเข้ามาถามในเพจเตี้ยง้วนได้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น มีปลาร้าเชิญยิ้มแล้วนะครับ สามารถไป
อืม
ซื้อมารับประทานติดไว้ที่ตามบ้านได้นะครับ แล้วก็
ครับ
ครับ
เอ่อ ใครที่อยู่ละแวกรังสิต ตลาดสี่มุมเมือง ก็มีร้านกาแฟและมีอาหารอร่อยอย่าง My Mojo นะครับ
อ่า
ครับคุณครับ
ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมแล้วก็
อ่าครับวันนี้ก็ขอบคุณร้านเผาหัวด้วยนะครับที่
อา
ยืมใช้สถานที่เขานะครับ
เผาหัวอยู่ตรงไหนพี่ แถวร้านเผาหัวอยู่ไหน?
นะตรงเอ่อสายไหมนะครับเส้นตัดใหม่นวมินทร์นะครับ
อา
ที่เข้ามาทางไอ้พหลโยธินนะครับนะเส้นนั้นเลยนะครับ
ครับ
นะครับ
อร่อยครับอาหารอร่อยมากถูกด้วยไม่แพงอร่อยมากๆนะครับ
นะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพวกเรา สี่ คนต้อง เอ๊ะ พวกเรา สาม คนต้องไปเยือนบ้างแล้ว ร้านเผาหัวนะครับ
ใช่ใช่
ครับผม ได้ ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เรา
ครับผม
เดี๋ยวพบกัน
ต้องวนเวียนกันไปครับดีครับ
นะครับวัน
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี้เราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ครับ